เอาละค่ะเดียนสาลินีปัญญารชุนนะคะยังอยู่กับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะต้นตำรับของการสักลายมือมหาเศรษฐีสักลายมือเศรษฐีสักลายมือเปลี่ยนชีวิตนะคะนี่วันนี้มาเลยนะ
จ้ะ วันนี้ก็จะอธิบายเลยว่า
โต๊ะ อืม
คือจะทำยังไงก่อนต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ผมเนี่ยเป็นอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยสอนลายมือแล้วมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่ไปสร้างความโด่งดังในเรื่องของสักลายมือก็คือเอาความรู้จากลายมือเนี่ยไปผสมผสานเราก็ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์ท่านนั้นที่สร้างชื่อเสียงให้โด่งดังนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับแล้วอาจารย์มงคลเนี่ยก็มีส่วนที่จะช่วยให้เขารู้ว่าเส้นวาสนาเส้นกิริยเส้นพุทธเส้นที่พิเศษเนี่ยนำไปสักเป็นยังไงนะครับอาจารย์ก็เลยพลอยมีอาชีพขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมทั่วประเทศเนี่ยได้มีอาชีพอีกและถ้าใครมาเรียนพร้อมๆกันเลยว่าเราจะต้องทำยังไงก่อนนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
วิธีนะครับสมมุตินะครับเราต้องบอกไว้ก่อนว่า เราจะนะครับทำความสะอาดลายมือก่อนนะสมมุตินะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดแล้วเราเข้าไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ค่ะ
เขามาถึงปุ๊บ
ค่ะ
เราก็จะต้องทำความสะอาดลายมือ
ค่ะ
ลายมือก็คือนะครับสำลีกับแอลกอฮอล์จะเป็น
เบสิกก่อนอืม
แอลกอฮอล์แบบพิเศษแบบซองฉีกแล้วทำความสะอาดเลยก็ได้นะดูนะนะครับฉีกแล้วทำความสะอาดนะครับ
อ่าค่ะ อ่า
อ่ะนะครับทำความสะอาดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อนะครับของคนที่มารับการสักนะครับ
อืม
อ่าตัวนี้ละปุ๊บปุ๊บให้ทั่วมือนะครับทั่วฝ่ามือ
ค่ะ ในจุดที่จะไปใช่ไหมในจุดที่จะไปถึงอ่าค่ะ
ใช่นะครับหรืออ่ะเป็นพิเศษใช้แบบสองแบบให้ให้คนที่เป็นลูกศิษย์ที่นะครับทั่วประเทศที่ได้ดูนะครับได้เห็นว่าแอลกอฮอล์แบบนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะแอลกอฮอล์นะครับเผื่อเขาเป็นชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่สามารถซื้อแบบซองนะแล้วมีแบบตัวนี้ตามร้านขายยาอ่ะเราก็ใช้ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เหมือนกันทำความสะอาดเหมือนกันนะเห็นไหมครับทำความสะอาดใช่ตัวนี้เป็นการฆ่าเชื้อละนะครับนะดูนะครับ
ค่ะ อืมในจุดพิกัดนะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่านะ
แอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ้านะคะแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่นะครับเก็บ เก็บไว้นะครับวางไว้ก่อนนะครับทีละเรื่องไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมียาชานะครับยาชาเนี่ยนะครับแบบไหนแล้วแต่ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะมันจะเย็นเย็นมือ
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ
ทำให้ความรู้สึกคือแบบเราประสาทสัมผัสเรา
เหมือนจะชามะ
ใช่คล้ายๆกันนะเราก็จะให้เขานะครับอ่ะถู
อ่ายาชาค่ะนะคะ ค่ะ
นะครับอ่ะนะครับถูสองมือคนที่มานะครับแล้วก็ชวนเขาคุยไปสักระยะหนึ่งเพราะว่า
ถูสองมืออ่าจุดที่เราจุดที่เราจะต้องสักใช่ไหมคะจุดที่เราจะต้องสักอืมค่ะ
ใช่ถูไปเลยใช่ ใช่ นะครับ ใช่เพราะบางที่เนี่ยอาจจะใช้ถึงสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีนะ
อ่าค่ะค่ะ
นะครับเราก็ชวนเขาคุยไปอ่ะนะครับ
อ่าค่ะ
และในเวลาเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เราก็จะนะครับสอนว่านี่ก็คือยาชาอีกแบบหนึ่งนะอ่ะเก็บไว้ตรงนี้นะครับอันไหนไม่ใช้
ค่ะ ค่ะยี่ห้อแบบไหนก็ได้อ่านะคะ
ใช่ใช่ให้ให้กับถูกโฉลกกันนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ มียาชามีถูกโฉลกด้วยเหรอ
และ อ่ะไม่บางทีคนบาง มันเหมือนกับว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็คือใช้ความแล้วแต่คนน่ะนะอ่ะ
อ่าโอเค ค่ะ แล้วแต่เลยอ่าโอเคฮะทายาชาละค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มนะครับก่อนอื่นนะเรายังมันยังไม่ช้าง่ายเราก็ชวนคุยเราก็ต้องมีวัสลีนนะครับวัสลีนทาเพื่อที่จะเหมือนกับเข็มอ่ะ
อืม อืม อืม
มันจะได้ลื่นนะครับอ่า
โอ้ค่ะ
นะครับ
ในจุดนะ
ใช่
อ่านะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูไปดูเทปย้อนหลังนะคะ
นะครับ อ่าใช่ถูเลย
ถ้าเกิดยังไม่ดูนะอ๋อนี่คือทาทั้งมือเลยใช่ไหม
นะ ใช่ครับถ
ทาทั้งมือเลยนะไม่ได้ทาเฉพาะสามเส้นใช่ไหมอ่า
ูถูถูใช่ไม่ใช่โอ้เรากะระยะไม่ถูกหรอกว่ามันจะต้องเป็นเฉพาะนั้น
<laughs> เออ
เราก็ใช้ตรงนี้นะครับเฉพาะแล้วตอนนี้
อ่าทั้งมือเลยโอเค ค่ะ
เราจะมาแนะนำอ่ะส่วนที่ไปใช้เราก็จะขอเก็บเก็บเก็บปัดไปเพื่อให้โต๊ะเราโล่งทีละนิดทีละนิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
ในการรู้จักต่อไปนี้รู้จักเข็ม
ค่ะ ค่ะ
เข็มสักเนี่ยจะมีแบบไร้สายนะครับเครื่องมือสักก็จะมีสามส่วนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะบางทีคือนะครับ
อันนี้มีสายอันนี้แบบมีสายอ่านะคะสายชาร์จ
ใช่ชาร์จนะครับ ก็จะเสียบหัวเข็มหัวเข็มนี่ต้องบอกว่าใช้แล้วทิ้งเลยนะนะครับมันจะมีกลวยสีด้วยใช้แล้วทิ้งเลย
ค่ะ อืม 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 อ่าสองส่วนนี้อืม
นะครับเพราะว่าแต่ละคนใช้ซ้ำไม่ได้
ไม่ได้อืมค่ะ
ในความสะอาดนะครับอ่ะแบบนี้นะครับก็จะให้รู้จักกันนะครับหัวเข็ม
ค่ะ โอ้หัวเข็ม
กับเครื่องสักที่แบบเป็นสายชาร์จนะครับนะ
ต้องใส่กันนะอาจารย์เข้ามาส่งส่งดูส่งดูใกล้ๆกล้องกล้องขอส่งมาหน่อย
อ่ะกล้องกล้องนะเข้ามาเข้ามาดูซิ
กล้องเข้ามาดูหน่อยเข้ามาดูเข็มหน่อย เข้ามาดูเข็มหน่อยยกเข้ามาเลยยกมาเลยยกมาเลยลูกเออธรรมชาติเลยนี่
นะครับยกไปเลยนะครับธรรมชาติเลยนะครับ นี่เห็นไหม
ให้เห็นเจาะกันแบบนี้เลยเออนะคะ
นะ อ่าตอนนี้ดูนะครับว่านะครับว่า
ดูค่ะดู
เราวิธีเปิดเครื่องเราเปิดนี้กดค้าง แต่นี้มันจะแรงเราเนี่ยนะครับเราจะต้องเช็คหัวเข็มก่อนเพราะถ้าเกิดเข็มมันยาวเนี่ยมันไปทะลุมือเขา
อืม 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 เออเฮ้
เราต้องเอาต่ำสุดต่ำสุดนะครับคือตรงนี้นะถ้าเข็มแบบนี้นะไอ้ตรงนี้เป็นที่ปรับเข็มเห็นไหมถ้าเกิดมันสูงงี้เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหโผล่มาทะลุแน่มือคน
ย ค่ะ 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 โอ้โหค่ะ ค่ะค่ะ
คนที่เราสักไปเนี่ยระบมแน่มือเพราะฉะนั้นเราจะปรับให้เล็กสุด
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เบาสุดจริงๆคือนะเห็นไหม
ค่ะ
คือเป็นสะกิดนิดๆหน่อยๆ
อืมพอ
คือใครบางคนเนี่ยจะคิดว่านะครับสักไปแล้ว
โอ้ยต้องเอาแบบหืม
สีมันจะต้องอยู่กับเราไม่ต้องไปเครียดนะ
ค่ะ
มันเป็นหลักวิชา
อ่าค่ะ
นะครับหลักวิชาที่จะทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะอยู่กับสิ่งตรงนี้ได้นะครับอ่ะ
อื มค่ะนะคะ
นะครับ อ่าปรับตามนะปรับให้มันอ่อนที่สุดเบาที่สุดนะครับเห็นไหมดูนะพี่เอื้องเห็นไหม
อ่า อ่าปรับตามให้อ่อนที่สุดเบาที่สุดค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเงี้ยหมุนเงี้ย
ค่ะ
เห็นไหม
แหลมเลย
อ่าแหลมนะครับแหลมแล้วถ้าเกิด
เออนะคะ ค่ะ จิ้มเข้าไปทะลุโอ้โหมันก็พุ่งขึ้นไปอีกโอ้มันติ้งยังแรงขึ้นไปอีกอ่าค่ะ
เราเปิดเครื่องอีกโอ้โห อ่าเห็นไหมไม่ได้เลยเราต้องปรับให้แบบไม่ต้องนะครับพอไม่เห็นหัวเข็มนิดนึงเนี่ยแล้วพอกดเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโผล่มาเป็นพอสวย
ค่ะ โผล่มานิดนึงอ่าโอเคค่ะ
นะพอสวยเนี่ยมันก็จะให้ในเรื่องของความรู้สึกที่แบบดี
ค่ะ อืม ค่ะ
สักกันไปนะครับอันนี้มันจะมีการแบบ
ค่ะ ค่ะ
ปรับระดับอ่อนเบาเข้ม
อืม
หนักถ้าเกิดเราเปิดมาเงี้ยมัน
ค่ะ อืม
มันแรงมันมีการลดระดับเห็นไหมเม็ดสีตรงนี้เวลาเรากดหนึ่งทีมันก็ลดหนึ่งทีคือเบาสุดอะเห็นไหมเบาละ
ค่ะ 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 อ่า
เบา
ค่ะ
นะ
อ่า
มันก็จะเพิ่มอีกทีวิธีปิดเครื่องก็คือ
ค่ะอ่า ค่ะ
กดค้างเปิดปิดกดค้างตลอดอ่า
อ่า ค่ะ
นี่นะครับหัวเข็มเนี่ยใช้แล้วทิ้งนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะมีแบบพิเศษนะครับพิเศษก็คือไร้สาย
อืม ไฮโซ
อ่าไฮโซขึ้นมาหน่อยอ่ามาตรฐานขึ้นมานิดนะครับราคาก็สูงขึ้นมาอีกนิดนะครับกดค้าง
อืมไฮโซขึ้นมาหน่อยอืม ค่ะ ไฮโซเช่นเดียวกัน ค่ะ วิธีการเหมือนกันอ่า
เหมือนกัน นะครับกดค้างมันก็จะติดเห็นไหม
อ่า โอเค
เห็นไหมนะครับ
ค่ะอ่าฮะ
กดหยุดเหมือนกันวิธีเปิดเครื่องไหนเครื่องไหนก็จะคล้ายกันนะครับกด
เหมือนกันวิธีการเหมือนกัน อืมค่ะ ค่ะ
อ่าปรับสมมุติปรับระดับอันนี้จะมีแค่แบบสีให้เราเห็นนะครับปุ๊บเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้เป็นสี
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
ให้เห็นถึงความแตกต่างสีแดงเลย
ถ้าแดงสุดมันก็จะแรงมากแรงมาก
และแดงนี่คือสี คือแรงมาก
แรงสุดแรงสุดนะครับอ่าเหมือนเหมือนเขียว
เออโอเค ค่ะ อ่า
อ่าส้มแดงนะครับถ้าเรากดอีกทีมันก็จะหยุด
ค่ะ ค่ะ อ่า
ปิดเครื่องอ่าวิธีปิดเครื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ตัวนี้เราไม่โชว์หัวนะยังไม่ใส่หัวให้ดู
อ่าเรายังไม่ใส่
อ่าแต่อันนี้ อันนี้เพราะฉะนั้นคือเบอร์ เบอร์ wireless นี่คือตัวสีเหลืองนี่คืออ่อนสุด
อ่าอ่อนสุดแล้วก็ขึ้นมา
อ่าค่ะ อ่าขึ้นแรงกว่านิดนึง
แรงก็มี อ่าน้ำเงิน
ค่ะ
แดงนี่คือ danger
ค่ะ อ่า dangerous นะคะ อย่าให้สีแดงว่ามัน dangerous อ่า
<laughs> อ่านะครับ อ่ามันก็คือแบบคุณแบบทนกับความเจ็บปวด
ค่ะ ไอ้เออ อะไรแบบนั้นนะ
<laughs> อ่ะมาดูนะครับเข็ม
โอ้ ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันครับเข็มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นในเรื่องของนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะชวนคุยพอดียาชามันชาโอ้นะครับ
ค่ะ จะชาพอดีอ่านะคะ
อ่ามาดูนะครับใส่หัวเข็มนะครับแบบนี้ไร้สายใช้สำหรับเวลาเราจะออกไปข้างนอกนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
มันก็จะคล้ายๆกันเราก็ต้องปรับระดับนะครับปรับระดับใช่
ค่ะเหมือนกันค่ะ นะคะ
นะครับเดี๋ยวลองดูนะกดปุ๊บ
อ่านะ อันนี้กด อันนี้เป็นสี
อ่า
สีเหลือง
อ่าเห็นไหม
เบอร์หนึ่งนะฮะ
อ่าดูนะครับ
อ่านะ เบอร์หนึ่งสีเหลือง
ตอนนี้เรายังไม่ปรับเข็มนะครับเราให้ดูว่าอ๋อตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ความอ่อน
เราจะปรับเครื่องปรับเข็มอยู่ตรงนี้ครับมุม
อ่าด้านบน
อ่าปรับขึ้นมา
สำหรับสำหรับตัว wireless อยู่ด้านบน
อ่า ใช่ไหมเห็นไหมดูนะเข็มก็จะโผล่ขึ้นมาละ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเห็นไหม
ค่ะ
อ่าแล้วพอแค่พอประมาณนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ลองดูเปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะเป็นเงี้ย
อ่า
เห็นไหม
ค่ะ
นะเบาๆนะเบาๆ
อ่า อันนี้ สำหรับตัวนี้ สำหรับตัว
อ่า
ตัว wireless นะคะ
อ่า ใช่
อ่า ฮะ แยกปุ่มกันอืม
อ่าเห็นไหมอันนี้แรงนะครับอ่าตอนนี้เราจะเริ่มสักละนะ
ค่ะ เอาจะเริ่มสักแล้วใช่ไหม
จะเริ่มสักแล้วครับ
อ่าโอเคนะคะ ตะกี้ ตะกี้อาจารย์ อาจารย์ย้ำมาก่อนนิดนึงเนาะ ที่อาจารย์บอกว่าในเรื่องของว่าไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดสีหายไปเนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่านี้คือ
หลักวิชา
หลักวิชา
นะครับ
เคล็ดวิชาค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะต้อง สวด
ค่ะ
คาถา
ค่ะ
ดีๆ เพราะตรงนี้แหละพลังงานเทวดาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจะเข้ามานะครับและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนะครับผู้ที่มาสัก
อืม เจ้าตัวผู้ที่มาสัก
ก็จะมานะครับเราใช้คาถาที่อาจารย์ท่องเป็นประจำนะครับก่อนอื่นอาจารย์ก็จะขอกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ท่องนะครับนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคาเตสิคาเตสิกิงกรณาคาเตสิอาหังปิตังชานามิชานามินะเมตตาโมกรุณาเป็นคาถาทำให้คนรักคนเมตตาเราเราเมตตาผู้อื่นการเงินการทองความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภสิ่งต่างสิ่งที่ดีรวมถึงความรักและก็อายุวันโนสุขังพรังนะครับส่วนคาถาคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนะมิชนะมิ
อืม อืม
คาถาแคล้วคลาด
อืม
พยานอันตรายศาสตราวุธทุกชนิดปืนผาหน้าไม้หอกสิ่งต่างๆของมีคมหรือแม้กระทั่งสัตว์มีพิษนะครับคาถาคะเตสิคะเตสิเนี่ยนะครับเขาเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายทำให้เราเดินทางไปได้ทั่วสารทิศไม่มีพยานอันตรายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอยู่ตลอดนะครับเราก็จะกล่าวคาถาตัวนี้คนก็นะครับเขาเรียกว่าเทวดาก็จะเป็นสิ่งที่แบบเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลครูบาอาจารย์ผมก็จะกล่าวขอให้องค์พระมหากษัตริย์ท่านทุกพระองค์ทุกยุคทุกสมัยทั่วโลกนะครับให้ได้รับความปรีชาความสามารถของพระองค์ท่านมานะครับมาช่วยเหลือนะครับทุกคนทำให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือเพราะว่าที่เราต้องอ้างอิงเพราะว่าเราอยู่ในสังคมใช่ไหมทุกคนเราจะไปสักเราไปอะไรก็คือพระบารมีของพระองค์ท่าน
อืม อืม
สำคัญสุดตัวนี้ก็จะไปช่วยเหลือ
อืม อืม
นะแล้วตอนนี้พี่เอื้องก็ได้วิชาได้ความรู้ตรงนี้แล้ว
โอ้โห
เห็นไหมพี่เอื้องก็สามารถไปช่วยเหลือผู้คนตอนนี้มันเริ่มจะชาแล้วนะครับเราก็จะต้องสวมแมสนะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะ
อ่า สุดยอดนะ
สวมแมสนะครับแล้วก็เคลียร์นะครับ
อ่าค่ะ เคลียร์พื้นที่
ในเรื่องของการเรียนเนี่ยมันจะมีหนังสักลองสักด้วยนะว่าถ้าเกิดใครเขาเป็นยังไงนะนะครับเราก็จะมานะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ทดลองเขาจะต้องทดลอง เวลาทดลองเนี่ยใช้ลองสักอ่านะคะ
นะฮะ อ่ะถูกต้องและนี่ก็คือนะครับถุงมือนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องใส่นี่คือสีนะครับ
อ๋อ โอเค เยี่ยม ค่ะ
สีต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นสีที่แบบอ่อนที่สุดเราไม่ได้ใช้สีที่แบบมันเข้มนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืมค่ะ
การใช้สีแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จางหายมันเป็นสีที่ผสมจากอาหารด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทำให้เรามีความรู้สึกคือแบบนะเราจะใส่เทใส่กรวยนะครับ
อ๋อ โอเค
อ่ะมาดูนะ
นะคะ เดี๋ยวเราเวลา
วางไว้
เดี๋ยวเราตอนที่เราถ่ายเนี่ย เดี๋ยวจะเราจะ dolly กล้องมาเลยนะ
อ่า
มาต้อง dolly กล้องมาที่มือเลยนี่นะ
อ่านะครับ
เรามีสตูดิโออยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เนี่ย
<laughs> อ่า
เราฝึกไปพร้อมกันนะคะ คุณก็ดูแล้วเดี๋ยวเราเราก็โยกเข้ามา dolly เข้ามา
นี่นะครับ และบางคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แอลกอฮอล์ก็ใช้ได้หรือน้ำเกลือก็ได้
อืม
แอลกอฮอล์เนี่ยเราจะใช้แค่ครั้งแรกฆ่าเชื้อเราจะไม่ใช้เวลาสักเสร็จแล้วเพราะอะไรมันก็ไปลบสีเราสิ
อ่าโอเคค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฆ่าเชื้อนะครับที่ผมกำลังจะใส่ถุงมือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะ นะหนูช่วยกันเอาเก็บไปนะครับ
อืมเห็นไหมเคลียร์เลย
นี่เคลียร์
เคลียร์แลนเซลเลยใช่ไหมนี่นะมาปุ๊บเลย
เคลียร์ให้กว้างนะครับเคลียร์ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
นะครับ อ่าเราใส่ถุงมือความสะอาด
โอ้โหชีวิตเรามันก็เหมือนมันเคลียร์เหมือนชีวิตเราเลยนะคะเนี่ยชีวิตเราก็จะได้เคลียร์เลยนะฮะโอ้เยี่ยม
<laughs> จ้าจ้าจ้า นะครับอ่ะนี่นะครับ
นะฮะ อืม อันนี้คือ
อ่า นะครับ
แหวนเหมือนกับแหวน
แหวน แม่
โอ้
นะครับ Lord of the Ring <laughs>
ค่ะ โอ้ ใช่เลยแหมสุดยอดค่ะ
อ่ะแหวน นี่คือแหวนที่เราจะนะครับควบคุมนะครับในเรื่องของสี
ค่ะ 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 อ่าปริมาณสีอืม
สีสักเนี่ยเราใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะเกินไป
ค่ะ เอาเอาขอขอกล้องดูหน่อยลูกอ่ากล้องมา dolly มากล้อง dolly มา
อ่ะ dolly มามา dolly มา
dolly มือเลยนะฮะ
นะ dolly สีมาอ่ามาดูซิ
พุ่งมาเลยค่ะอ่า มาดูซิอ่า
ว่าเป็นไงว่าเราผสมตัวนี้นะ
อ่า dolly มือ
เราผสมพอประมาณนะครับเราเทปุ๊บสีเนี่ยมันจะไม่หกหรอกนะครับมันจะไม่จะหกเพราะมันจะมีความโมเลกุลของความหนืดของมัน
อืม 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 แอบดูที่แอบดูอ่านี่ประมาณนี้ดูนี่ไม่ต้องไม่ต้องบีบมาเยอะอ่า
นะ อ่าดูหน่อย อ่าพอประมาณนะครับแล้วเราจุ่มนะครับ
ประมาณนี้อ่านะคะ ค่ะ ค่ะ อืม
เราเอาแบบนะครับการสักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราจะใช้เครื่อง แบบมีสายนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ทุกครั้งเนี่ยนะจำไว้นะครับว่านะครับอย่างพี่เอื้องเนี่ยเส้นวาสนาสวยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ โฟกัสมาดูลูก
นะเส้นวาสนาสวยอยู่แล้วนะครับมาดูมือพี่เอื้องหน่อยโฟกัสมา dolly มา
กล้องมา อืม อืม ค่ะ เอามือมามือ dolly มา
มาดูลายมือของ
dolly จุ่มเข้ามา
เส้นวีนัสนะครับสวยนะครับ
อืมค่ะ
เส้นวีนัสนะครับเส้นวาสนานะครับเส้นเกียรติยศเส้นพุทธนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะสักเส้นเกียรติยศเนี่ยพี่เอื้องไม่มี มีน้อยเส้นเกียรติยศ
อืม
คือชื่อเสียงตอนนี้เราก็จะสักให้ยาวนะครับ
อืม อืม
มาดูนะครับเส้นวาสนาของเขาสวยอยู่แล้วของพี่เอื้องเนี่ยมาเกิดเนินพระจันทร์นะครับเราก็จะลากจากเดิมขึ้นมาบางทีเนี่ยพี่เอื้องถ้าคนบางคนเนี่ยเขาเส้นวาสนาเขาไม่เด่นเราลากขึ้นมาตั้งแต่นี้
อืม อืม อืม
อ่าขึ้นมาเลยเดิมๆเขาแต่นี้เส้นวาสนาเขาเดิมๆสวยอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
เราจะต้อง นะครับออกแบบใหม่เห็นไหม
อืม
เนี้ยเติมตรงนี้ให้สวย
อืม
เพราะฉะนั้นเส้นเกียรติยศเนี่ยสร้างจากตรงนี้พอขึ้นไป
อืม
นะครับแล้วก็เส้นพุทธแต่สังเกตจะไม่ให้ชน จะไม่ให้ชนกันนะเดี๋ยวดูไปแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าสามเส้น
อืม
รวยสามเส้นเฮง
อืม
สามเส้นเจริญรุ่งเรืองพอแล้วนะครับมาดูนะ
อืมค่ะ
นะครับสวดคาถาเรียบร้อยถึงเวลาสักนะครับมาดูนะครับผมก็จะเอาเบาๆเบาๆนะครับ
อืม อืม
อ่าพี่เอื้องเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
ผมจะซ้ำนะครับที่เส้นวาสนาของพี่เอื้องสวยอยู่แล้วผมก็จะเอาจากโคนนะครับขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็มาต่อกับเส้นที่พี่นะครับมันจะเป็นเหมือนกับเส้นธรรมดานั่นแหละ ไม่ต้องไปกังวลเจ็บไหม นะครับเป็นไงรู้สึกสกิน
พอได้พอได้พอได้ค่ะ
พอได้เห็นไหม เบาๆเพราะเราเซฟไว้แล้วในเรื่องของนับมือข้างนี้ออกวางได้เลย
อืม อืมค่ะ
นะครับนี่ดูนะซ้ำกับเส้นวาสนาของพี่อยู่แล้ว
อืม
อ่านะครับ เป็นหลักวิชานะครับค่อยๆใจเย็นๆไป
อืม อืม
นะครับนะครับ อ่าจะให้มันหนายังไงแล้วแต่ก็ว่าไป
อืม
นะครับนะสร้างขึ้นมา นะสะดุ้งนิดนึง
สะดุ้งนิดนึงแอบมีสะดุ้งนิดนึง
<laughs> อ่าสะดุ้งนิดนึงนะครับเดิมๆกับเส้นวาสนาพี่แหละ
เออ อืม
นะเส้นวาสนาเส้นพระเสาร์นะครับ
อืม เฮ้ย
<laughs> ถ้าสะดุ้งเนี่ยมันก็จะกระตุกมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกทิศทางที่มันอาจจะออกไปอีกแบบหนึ่งนะ
อืม อืม
ค่อยๆผมก็จะเซฟมือพี่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับโดยฐานตัวเนี้ยนะครับสังเกตนะฐานผมก็จะเบาๆเข็มเราก็เซฟไปแล้วมันก็จึงไม่แรง
ค่ะ อืม
นะครับนี่เส้นวาสนาเดิมพี่สวย นะครับเพราะฉะนั้น ข้างซ้ายจะอีกแบบหนึ่งข้างขวาอีกแบบหนึ่งเพราะอะไรเพราะเส้นวาสนาพี่นะครับสองข้างไม่เหมือนกัน
อืม
ที่เราเล่ากันให้ฟังว่าเส้นวาสนาข้างขวาพี่เนี่ยสวยมาก ยาวเกิดเนินพระจันทร์เลยนะเพราะฉะนั้นจะทำธุรกิจจะทำอะไรขอให้อ้างอิงกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเอาไว้ นะครับ มันเป็นหลักของเส้นนะถ้าลบหรืออะไรก็ไม่ต้องไปกังวลนะอุ้ยเส้นเรากลับบ้านไปแล้วอาบน้ำหายไปตรงนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นนะครับสิ่งที่เป็นสิริมงคลครูบาอาจารย์ของอาจารย์
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
นะครับ มีไปตลอดกาลตลอดชีวิต
โอ้นี่เลยเยี่ยมเลยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะให้ดูเลยนะคะว่านี่คือวิธีการนะคะที่เราจะได้มาเรียนกันนะคะว่านะคะเรื่องของการสักลายมือกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะนี่เส้นแรกไปแล้วนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเส้นต่อไปจะเป็นยังไงนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะอาจารย์นะว่าอันนี้คือนะหนึ่งในความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในดุลพินิจของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะแต่ว่าอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่บอกบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะของปัจจุบันนี้อาชีพใหม่ล่าสุดเลยนะคะการสักมือมงคล
นะ ใช่ ใช่ ลายมือสักเศรษฐี
การสักอ่า
มงคลหรือว่ามงคลเศรษฐีสักเศรษฐีเงินล้าน
ค่ะ ค่ะ
สักแล้วร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองหรือว่าสักแล้วรวยลูกศิษย์อาจารย์มงคลจะใช้ชื่อวนแบบเนี้ยแหละทั่วไปทั่วประเทศถ้าเห็นแล้วก็อย่ากังวลนะจะมีโลโก้นะครับรูปลายมือแล้วก็รูปไพ่เดอะซันนะครับอยู่คู่กันเลยนะครับนี่
อืม อ่า อ่าให้รู้กันเลยนะคะนี่นะคะอ่านะคะมาเลยนะคะ
แบบนี้เลยนะครับต้องมีนะ ต้องมีเลยนะครับให้เห็นชัดๆถ้าเห็นทั่วประเทศที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหม
อ่า อ่าเห็นชัดๆยกมาเลยนะคะนี่นะคะ ค่ะ อ่านี่เลยนะคะ
นี่นะครับลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดที่ทำเลยนะครับอ่ะ
ค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ฝากเอาไว้นะคะเกิดสมมติว่านะคะใครอยากจะเอาไปต่อยอดชีวิตนะคะก็ฝากไว้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
นะครับ ใช่
มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ
ใช่ จ้ะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราทำการสักกันต่อ
ได้ต่ออู
ต่อไปเรื่อย้ๆไปบ๊าย่บาย
เย ขอบคุณ